สวัสดีครับผมพอดีได้เช่าเหมาพระมาหนึ่งชุดนะครับเป็นพระเหรียญทั้งหมดนะครับ ก็ผมเช่ามาชุดนี้ก็สามร้อยบาทนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ชุดนี้จะมีกำไรหรือขาดทุนนะครับผมเดี๋ยวมารับชมกันทีละเหรียญเลยนะครับผม เดี๋ยวขยับจัดระเบียบกันนิดนึง โอเคเหรียญแรกนะครับ เหรียญแรกนะครับหลวงพ่อเจริญนะครับเนื้อทองแดง วัดวังหินอำเภอสามชุกนะครับออกเมื่อปีสองห้าสี่เจ็ด นี่ครับหลวงพ่อเจริญ ที่ระลึกครับงานผูกพัทธสีมานะครับ จังหวัดสุพรรณเหรียญนี้สี่สามนะครับ ก็ดูปีไม่ลึกมากแต่สภาพก็ ยับเยินนะครับถ้าพูดถึง อีกหนึ่งเหรียญครับอันนี้เหรียญสวยนะครับเนื้อทองแดงนะครับ เดี๋ยวมาส่องดูนิดนึงครับหลวงพ่ออะไร พระเทพพุทธาจารย์นะครับ หลวงพ่อเปลือง ดูถึงดูเหรียญสวยงามนะครับเหรียญนี้ ซึ่ง วัดอะไรกันนะครับหลวงพ่อเปลือง เป็นเหรียญจังหวัดสุพรรณอีกแล้วนะครับ ที่ระลึกถวายพระราชทานเพลิงนะครับ ปีสองแปด ก็ดูหน้าเหรียญก็พอสวยงามนะครับ โอเคเดี๋ยวดูเหรียญถัดไปกันดีกว่านะครับ เหรียญนี้ดูสวยนะครับดูเป็นรูป ใบโพนะครับ พระครูสุนทรโพธิคม เป็นเหรียญที่สวยงามนะครับมีเอกลักษณ์ดีนะครับ โฟกัสไม่ค่อยเข้าส่องดูกันดีกว่านะครับ วัดไผ่เกาะโพงาม วัดไผ่เกาะโพงามนะครับ ดอนตาลจังหวัดสุพรรณนะครับปีสองห้าสามหก เป็นเหรียญจังหวัดสุพรรณนะครับ ชุดนี้น่าจะเป็นของสุพรรณทั้งหมดหรือเปล่านะครับ พระบ้านใครนะครับอยู่สุพรรณก็ รับชมได้นะครับ ปีสี่ห้านะครับ จังหวัดเหรียญนี้พิจิตรนะครับไม่ใช่สุพรรณ วัดท่าหลวง หลวงพ่อบุญมีนะครับ เหรียญเนื้อทองแดง ไหลห่วงนะครับรูปไข่ เหรียญถัดมานะครับ นี่ครับนี่เป็นจังหวัดสุพรรณนะครับพระนอน วัดพระนอนนะครับจังหวัดสุพรรณ เหรียญก็ ไม่เก่ามากนะครับ แล้วก็แต่สภาพก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ พระนอนจังหวัดสุพรรณนะครับ น่าจะเป็นเหรียญจังหวัดสุพรรณซะส่วนใหญ่นะครับหรือทั้งหมดเลยแต่ว่าตะกี้เจอเหรียญของจังหวัดพิจิตร นี่พระครูวิสุทธิสุพรรณนะครับ วัดสามัคคีธรรมนะครับหรือว่าหนองอโศกอู่ทอง สุพรรณบุรี ปีสามหกนะครับเหรียญเสาห้า ส่องดูใบหน้าท่านนะครับ เหรียญถัดมานะครับ อันนี้ก็จังหวัดสุพรรณเหมือนกันนะครับ วัดวังจิกออกเมื่อปีสองห้าสามหก หลวงพ่อรำ ที่ว่าก็เหรียญไม่ไม่เก่ามากนะครับ เหรียญปีสามหก เหรียญถัดมานะครับมาดูกันต่อนะครับ หลวงพ่ออีนะครับอาตะโก อาตะโต จังจังหวัดสุพรรณเหมือนกันนะครับรุ่นแรกเขียนว่ารุ่นแรก วัดคอกวัวนะครับ หนองโอ่งอู่ทองรุ่นหนึ่งจังหวัดสุพรรณนะครับ หลวงพ่ออี เหรียญถัดมานะครับผม องค์นี้ดูสวยงามนะครับ หลวงพ่อพรหมจักรนะครับ เป็นพระเหรียญพระพุทธ กับไหล่ทองนะครับ นั่งบนกีบบัวถือว่า สวยงามนะครับเหรียญนี้ สร้างศาลาการเปลี่ยนปีสองหกนะครับก็ถือว่าปีลึกพอสมควรครับ วัดม่วงเจริญผลสุพรรณนะครับ ก็น่าจะเป็นสุพรรณซะส่วนใหญ่นะครับ อีกหนึ่งเหรียญครับเป็นหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิมเหรียญนี้เห็น ทำกันมาบ่อยนะครับ ทำออกมาเยอะนะครับ บางทีก็ เก๊บ้างอะไรบ้างนะครับวัดหนองโพ เหรียญถัดมานะครับ วัดหนองโพนะครับ หลวงพ่อเดิมเหมือนเดิม มงคลหกศูนย์นะครับ ด้านหลังเป็นรูปลิง อันนี้เป็นพระนาคปกนะครับถือว่าเหรียญนี้สวยนะ ยันก็ชัดเจนนะครับ เหรียญนี้ดูแล้วก็เป็นพระนาคปกนะครับปกเจ็ด สวยงามนะครับเหรียญนี้ หลวงพ่อเรือนะครับ วัดสะกระโจมจังหวัดสุพรรณเหรียญสุพรรณอีกแล้วนะครับ เหรียญนี้ดูแล้วน่าจะเป็นเหรียญแท้ครับสวยดี เหรียญถัดมานะครับวัดพระรอยจังหวัดสุพรรณ หลวงพ่อแต้มนะครับ เสาห้า หลวงพ่อแต้ม จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับวัดพระรอย ก็ได้มาหลายเหรียญนะครับชุดนี้น่าจะดูแล้วมี เก๊บ้างแท้บ้างนะครับ หลวงพ่อสีเทา ด้านหลังช้าง จังหวัดสุพรรณเหมือนกันครับปีสี่หก แต่ดูการพิมพ์เหรียญอะไรแล้วดูไม่ชัดนะครับ น่าจะ น่าจะตีเก๊ได้เลย องค์ถัดมานะครับ อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณเหมือนเดิมนะครับ วัด วังพับเหนือนะครับ หลวงพ่อหลุ่น ส่องดูนิดนึงนะครับ ดูแล้วก็โอเคครับถ้าลักษณะแบบนี้ก็น่าจะมี โอกาสแท้นะครับ เป็นเหรียญที่ ดูสวยงามอยู่เหมือนกันนะครับ การเช่าเหมาพระนะครับ ก็อย่างนี้นะครับ มันก็ได้ ลุ้นแท้ลุ้นเก๊ลุ้นพระว่าจะมีราคาหรือไม่นะแต่เท่าที่ผมเช่ามาโอกาสที่เดี๋ยวนี้จะเจอพระหลุดนะครับ แทบจะ แทบจะเป็นไปไม่ได้อะถ้าพูดถึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ทุกคนก็สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้นะครับ มันไม่เหมือนสมัยก่อน ก็พิมพ์ใน Google ก็จะเห็นแล้วครับว่าเป็นพระอะไร โดยเฉพาะพระเหรียญพวกนี้ จะหายากนะครับ ที่ว่าจะมีพระหลุดปล่อยมานะครับ โอกาสเจอยาก ยากมากๆ สมัยนี้นะครับ ถ้าสมัยก่อนเป็นไงผมก็ไม่ทราบ นี่หลวงพ่อชงนะครับ หลวงพ่อชง อู่ทองจังหวัดสุพรรณนะครับ เหรียญถัดมานะครับ หลวงพ่อบัวนะครับ หลวงพ่อบัว วัดบ้านหลวง นครปฐมนะครับ องค์นี้นครปฐม รุ่นพิเศษอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี เหรียญถัดมานะครับ หลวงพ่อแก้วนะครับ จังหวัดสุพรรณนะครับ วัดพระ วัดกะเสียว บางทีอ่าน บางทีอ่านไม่ออกครับ ต้องส่องกล้องดูนะครับ เดี๋ยวเหรียญจังหวัดสุพรรณเยอะนะครับ อันนี้เป็นเหรียญพระพุทธนะครับ หลวงพ่อดำนะครับ ส่องดูนิดนึง ก็สวยงามนะครับเหรียญนี้ อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณนะครับ หลัง หลังสิงห์ เหรียญถัดมา พระอธิการสุทัศน์ เหรียญนั่งสมาธิพระอธิการสุทัศน์ สุ สุภัทโท จังหวัดสุพรรณเหมือนกันนะครับ ออกที่วัด วัดห้วยเจริญนะครับ ปีสี่ศูนย์ เหรียญถัดมานะครับ เหรียญพระพุทธ เหรียญนี้เนื้ออัมปาก้า เหรียญนี้ผมเคยเห็นนะ เคยผ่านตามา พระรัตนตรัย เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ ด้านหลังนะครับ ศูนย์การเผยแพร่นะครับ ศีลธรรม วัดสกุลปักศรี จังหวัดสุพรรณครับ เหรียญปีสองห้าสองห้า เหรียญนี้เคยเห็นอยู่นะครับ เห็นซื้อขายกันอยู่ในราคาหลักร้อยเนี่ยครับ ร้อยสองร้อยนะครับ เหรียญนี้ เหรียญอัลปาก้า เนื้ออัลปาก้าก็ถือว่าสวย สวยงามอีกหนึ่งเหรียญนะครับ พระครูพิพัฒน์พัฒนากร ดูเหรียญไม่ค่อยชัดนะครับ เบอร์ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ออกปีสองห้าสองศูนย์ วัดไผ่ขวาง จังหวัดสุพรรณ นี่เหรียญพระนอนนะครับ กระไหลทองใหม่ๆ ดูแล้วน่าจะ ปี ใหม่ๆเนี่ยครับ วัดพระนอน จังหวัดสุพรรณนะครับ จังหวัดสุ จังหวัดสุพรรณเยอะนะครับ ชุดนี้ อันนี้ก็คือวัดจังหวัดสุพรรณเหมือนกันนะครับ อำเภอสองพี่น้อง วัดร่มโพธิ์ทอง พระครูพิพัฒน์ สุพรรณสุนทร เหรียญหยดน้ำเนื้อทองแดง หลวงปู่เจริญนะครับ ลาภเงินทอง ส่องดูนะครับ วัดธัญวารี จังหวัดสุพรรณนะครับ เหรียญจังหวัดสุพรรณ เหรียญสุดท้ายแล้วนะครับ เหรียญนี้ เหรียญเป็นพระพุทธชินราชนะครับ เหรียญสวยทีเดียว แต่ว่าก็มีคราบ คราบสนิมนะครับ ก็ถือว่าแกะได้สวยนะครับ บล็อกนี้ วัดหนองรานแต่ อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณ เหรียญสวยนะครับ แต่ว่ามีคราบ คราบสนิมเกาะ โดยมากเป็นเหรียญจังหวัดสุพรรณนะครับ ครับคลิปนี้ก็ เป็นการเช่าเหมาพระนะครับ มันมาหนึ่งชุดนะครับก็ราคาไม่แพงครับหลักร้อยสามร้อยบาทนะครับก็มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับว่า จะรุ่งหรือจะร่วงจะรอดหรือไม่นะครับผมแต่เท่าที่ดูก็ ก็มีแท้บ้างเกบ้างนะครับ ราคาที่อยู่ในหลักร้อยนะครับผมก็สนุกสนุกครับเช่ามาซื้อหากันมานะครับผม ครับก็คลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอแค่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ